ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองเล็ดวันนี้ผมพามาที่ วัดร้างอีกวัดหนึ่งนะคุณ เป็นวัด บ่อน้ำทิพย์คุณทุกท่านก็ไม่มีพระมาอยู่นะ เห็นไหม ไม่มีพระเข้ามาอยู่นะก็มีพระเดินธุดงค์มาจำพรรษานะทุกคนชั่วคราวนะ เห็นไหมบริเวณ อยู่บ้านนางามตำบลโนนสูง อำเภอยางตลาดนะคุณทุกท่านจังหวัดกาฬสินธุ์ กุฏิเต็มไปหมดเลยนะร้างหมดนะ เป็นวัดร้างทุกคน แต่ก็มีพระผ่านไปผ่านมาก็มาพักอยู่แต่อยู่ประจำไหมก็คงไม่อยู่ประจำหรอกคน เห็นไหมกุฏิสร้างเต็มไปหมดเลย เห็นไหม กุฏิที่สร้างเต็มไปหมดเลยนะคุณทุกท่าน มีแต่กุฏิทั้งนั้นทุกคน สร้างแล้วก็ไม่มีพระอยู่ ก็ พังทุกคน นะมีพระองค์รักษาก็พังหมดแล้วเห็นไหม ท่านคุณ พาเดินรอบๆคุณทุกท่าน แต่ ก็แปลกนะไม่มีพระมาอยู่แล้วพระมาธุดงค์มาอยู่อาศัย ก็มีพระธุดงค์ผ่านไปผ่านมามาอาศัยอยู่นะท่าน มา ปักกลด พักเฉยๆ ทางมาใกล้เหมือนกันทุกคน นี่ไหมติส้มไปหมดเลยเห็นไหม <laughs> นี่กุฏิทุกคน ก็มีอะไรครบหมดนะทุกคนเห็นไหมนี่ก็ศาลาที่จะทำใหม่ไง นี่ นะ นี่
ข่อยลองซีมเบิ่งสด น้ำลงมาจากเขาบ่วะ
น่าจะใช่ทุกคน นะมันสิแมนอยู่บ่จังได นี่คือไงที่เป็นที่มาที่บ่อน้ำไง วัดบ่อน้ำทิพย์ นะ นี่คือบ่อน้ำทิพย์ไงนี่ อยู่ข้างล่างนี้นี่ ใช่ไหม มีพญานาคด้วย ก็มีพระธุดงค์มาจำพรรษานะมาปักกลดอยู่ไงเนี่ยทุกคน ก็มีพระอยู่ประจำไหมคงไม่มีทุกคน นี่ท่านพักผ่านมาเฉยไง มาล้างหมดเลยนะ นี่ก็คือจะเป็นศาลของ มันจะเป็นพื้นที่เก่าแหละทุกท่าน นี่จะเป็นไอ้ศาลา นี่จะเป็นดอนเจ้าปู่ไง นี่จะเป็นศาลาไอ้ ที่ฉันน่ะทุกท่านเห็นไหม พังหมดแล้วนะ คือมันเป็นของไอ้ประวัติ คือเป็นคนของคนเมืองนอกนะทำโรงงานลูกชิ้นที่อยู่เมืองนอกนะอยู่ประเทศอะไรไม่รู้นะเขามาสร้างเอาไว้ทุกคนแต่ปีไหนไม่รู้นะ ทีนี้สร้างเอาไว้ก็ไม่นี่แหละทุกคนซื้อเมืองนอกเขาซื้อที่แล้วมาสร้างเอาไว้ไง ก็ไม่มี พระอะไรมาใส่เนี่ย ศาลาเบอร์รี่บาร่าเลย เข้าไปได้ไหมลองเข้าดูไหมทุกคน เข้าไปดูในศาลานะ เข้าไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คนเพื่อคลิป มา คุณทุกท่าน นี่คือศาลานะ ไม่มีพระ พระก็มีแค่ ผ่านมาแล้วก็ ปักกลดแล้วก็ผ่านไปทุกท่าน นะ เป็นคนเมืองนอกเขาซื้อแล้วก็มาสร้างเอาไว้ทุกคน มีตู้พระไตรปิฎกด้วยทุกคน ล้างต้นท่านเห็นไหม ไฟฟ้าก็ถูกตัดหมดแล้วทุกคน นี่คือศาลานะ ก็เห็นผมถ่ายคลิปดูก็มีพระมาปักกลดทุกท่านมีแค่นั้น ก็ไม่มีนะ นี่ก็ปูกระเบื้องอย่างดี ลองเปิดที่ไมโคร ลองเปิดที่เปิดได้ปะเปิดได้ปะ มันดับ ดู โอ้ย อันนี้อ่ะ ตาเดินลงก็เป็นห้องน้ำทุกคนเลย นี่น่าเป็นที่ล้างบาตร ทีนี้ก็ติดทุ่งนาข้าวก็คุณ นี่คือวัดบ่อน้ำทิพย์ ก็ที่ถ่ายคลิปให้ดูตะกี้เป็นไหนพระน่าจะมาปักกลดพักอาศัยแล้วก็ชั่วครั้งชั่วคราวทุกคนจะอยู่ประจำอยู่ไม่อยู่แล้วทุกคนดูแล้วไม่น่าจะอยู่ ท่านมาพักกดปักกดเอาไว้ พักไว้ก็จะไปอ่ะ นี่ก็ศาลาหลังเก่าเลยน่าจะสร้างมานานนะทุกคนแต่พญานาคนี่น่าจะสร้างเพิ่งจะสร้างทุกคนที่เป็นบ่อน้ำทิพย์ไง มีอะไรไหมทุกคน นี่คือเป็นศาลาหลังเก่านะ ทางไปไหม มีอะไรอีกไหมทุกคนน่าจะเป็นดอน เจ้าปู่ดอนอะไรเก่านะทุกท่าน นะ ผมคาดว่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละ น่าจะเป็นดอนเจ้าปู่เก่านะคนที่เข้ามาสร้างนะทีนี้ก็คงจะ พระอาจจะไกลจากการบิณฑบาต แล้วก็อยู่ไกลความเจริญมากไงอยู่ไกลนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ไกลเกิบนะไกลอย่างมากเลย ก็คงไม่สะดวกไม่อะไรนะทุกคน ไหม พัดลมทุกบนแอร์อย่างดีเลยไหมก็สงสัยไฟ ฟังอยู่แล้วทุกคนนี่เดี๋ยวก่อน จังทุกคนนี่ นี่แหละคุณวัดร้างนะ วัด บ่อน้ำทิพย์ทุกท่าน จ่วยบ้านบึงบ้านนางงามตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะทุกคนนี่คือที่มาของบ่อน้ำทิพย์นี่ เห็นนะ นี่ มาเขียนป้ายไว้เนี่ย นี่ไง สักการะไง นี่ น่าจะเป็นที่พญานาคนะคุณ เพิ่งมาสร้างนะสร้างพญานาคเอาไว้ไง นี่น่าจะเป็นบ่อ น้ำลงไปไงนี่ นี่คือบรรยากาศ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough
ก็ยังมันจะเป็นดอนเจ้าปู่เก่าทุกคนน่าจะเป็นดอนเจ้าปู่เก่านั่นแหละเป็นดอนเจ้าปู่ เป็นดอนเจ้าปู่แล้วเป็นพื้นที่เก่าแก่โบราณนั่นแหละทีนี้มันคืออย่างว่าน่ะ เคยเข้ามาสร้างเป็นวัดนี่ทุกคน ที่กุฏินะที่ผมถ่ายเป็นกุฏิเต็มหมดอะข้างในนั้นน่ะ
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
มันเก่าไหม
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
เก่าแก่โบราณเต็มไป หมดเลยนะคนทุกท่าน
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
จบคลิปเดินถ่ายคลิป
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ให้คุณได้ชมกันอีกรอบ นึงท่านขอบรรยากาศ กุฏิร้างนะสร้างเต็ม
Gonna learn the consequence of being incompetent.
ไปหมดเลยนะ
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
คน
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
แต่กุฏิทั้งนั้นนะเต็มไปหมดเลยผม
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
จะถ่ายมากลับมาถ่าย
If you just believe, you could be so remarkable.
เที่ยว ให้คนได้ชมกันก่อนจะจบคลิป นะ
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
จะจบคลิปก็เลยมา ถ่าย ให้คนได้ชมอีกครั้ง
I will make it to the top, taking off in the wind.
น่าจะ เป็นดอนเก่าทุก
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
คน เป็น ดอนเจ้าปู่เก่า
I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
นี่น่าจะ น้ำนะคนนะ
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
มีกุฏินะคนนี้คงจะ ไม่มีนะ
I had to do it all myself.
อ่ะไงผมขอจบคลิปอยู่เท่านี้ผมขอฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพนทองสำเร็จ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปเท่า
I got no love for the fakeness.
นี้ผมก็ฝาก
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ชมคลิปด้วยนะ ครับผมการ อัปเดตการสร้าง ทางรถไฟผมก็จะ ถ่ายคลิปให้คุณได้ชมกันเปลี่ย นบรรยากาศทุกคน
I don't ever slow up, no I don't take shit.
วันนี้ ทำคลิปวัด ร้างอะไรให้คุณได้
I got no love for the fakeness.
ชมกันนะในฝากกดติดตาม
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ช่องผม เลยนะผมขอ ขอบพระคุณ ทุกคนทุกท่านที่ ติดตามช่องผมนะครับผมขอ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
กราบสวัสดี นะครับผม
I got no love for the fakeness.
เป็นบ่อน้ำ อ้อมรอบล้อม
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
รอบนะท่าน อ๋อ
up.
ขอจบคลิปเท่านี้ผมสวัสดีนะครับผม